สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ต่ายได้ซื้อมาแล้วก็ทดลองใช้ติดตั้งในบ้านของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันคุ้มค่าเกินราคามากๆค่ะ วันนี้ต่ายอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เหล่านี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ว่าตัวนี้มันเจ๋งจริงๆค่ะ อุปกรณ์ที่พูดถึงนั่นก็คือกล้องวงจรปิด cctv นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีไอเทมเด็ดๆอะไรกันบ้างค่ะ นี่เลยนะคะ นี่คือภาพของเจ้ากล้อง cctv นะคะ ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ตัวเล็กแค่นี้เองนะคะ แต่สามารถใช้งานได้เต็มที่มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับความเคลื่อนไหวได้รวดเร็วนะคะ ภาพก็คมชัดทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืน มีไซเรนด้วยนะคะ สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหว และไอเทมที่เด็ดที่สุดของอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ นอกจากจะจับความเคลื่อนไหวแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะแคปรูปภาพความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น แล้วก็ส่งกลับมาที่โทรศัพท์ของเรา ให้เราได้รู้ว่ามันมีความเคลื่อนไหวอะไรตอนเวลาที่เราไม่อยู่บ้านใช่ไหมคะ เราก็สามารถไปกดตั้งค่า โดยใช้โทรศัพท์เรานี่เองนะคะ ใช้โทรศัพท์เรากดตั้งค่านะคะ ว่าจะให้กล้องตัวนี้เนี่ยตรวจจับความเคลื่อนไหว แล้วก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวก็ให้ตัวเนี่ยให้กล้องตัวเนี้ยมันส่งรูปกลับมาที่โทรศัพท์เราได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะสาธิตให้ดูเลยนะ พูดถึงแล้วต่ายก็แบบตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าความสามารถของกล้องตัวนี้มันเยอะจริงๆ เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งค่าง่ายๆกันเลยค่ะ ส่วนวิธีการตั้งค่าไซเรนนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวต่ายจะทำให้ดูนะคะ อันดับแรกเราก็ไปที่ เค พี Wi-Fi Cam นะคะเนี่ยค่ะ แอปตัวนี้นะคะ ซึ่งเราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะคะ อ่ะเราไปกดที่แอปนี้ได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาในแอปแล้วนะคะ ก็จะเจอภาพของกล้องแต่ละจุดที่เราตั้งไว้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวต่ายก็จะเลือกกล้องตัวนี้นะคะ เป็นภาพอยู่ตรงบันไดบ้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากันนะคะ เราก็ไปกดตรงคำว่าการตั้งค่านะคะ จากนั้นก็มากดเลือกตรงคำว่าการตั้งค่าการปลุกตรงนี้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แล้วก็ด้านบนสุดนะคะ จะมีคำว่าตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ ก็ให้เราเลื่อนไปทางด้านขวาเพื่อที่จะเปิดไว้นะคะ แล้วก็ตรงคำว่าเสียงปลุกนี้นะคะ ก็ให้เราเปิดไว้ค่ะ จากนั้นตรงคำว่ากำหนดเองนี้ก็คือเลื่อนไปทางขวาเช่นเดียวกันค่ะ อ่าเดี๋ยวต่ายก็ออกจากแอปก่อนนะคะ แล้วสักครู่หนึ่งนะคะ ต่ายจะให้หลานสาวเนี่ยเดินผ่านไปตรงบันไดนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเขาเตือนเนี่ยแอปตัวนี้เนี่ยนะคะ กล้อง cctv ตัวนี้เนี่ยจะเตือนมาที่โทรศัพท์ต่ายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เพื่อที่จะดูการทำงานของไซเรนนะคะ นี่ค่ะก็จะมี pop-up นะคะ เด้งมาเตือนที่โทรศัพท์เราแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเสียงไซเรนที่ได้ยินนี้นะคะ ก็เป็นเสียงที่ออกมาจากกล้อง cctv ค่ะ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ เราก็จะรู้ว่ามันมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น มีใครงัดแงะเข้ามาในบ้านเราไหม หรือว่าอะไรยังไงนะคะ เราจะสามารถตรวจสอบได้ทุกจุดที่เราติดกล้องไว้เลยนะคะ แล้ว pop-up แบบนี้นะคะ ที่เด้งมาข้างบนโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ก็จะส่งรูปค่ะ มันเป็นการส่งรูปมาที่โทรศัพท์ของเราค่ะ จะมีหมายเลขกล้องบอกด้วยนะคะ ว่าเออเสียงที่ดังมาเนี่ยมันมาจากกล้องหมายเลขอะไรของเรานะคะ แล้วก็ส่งรูปภาพมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ กล้องตัวนี้มันฉลาดมากจริงๆนะคะ แล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยคุ้มสุดๆมากๆเลยอย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ คือคุณภาพขนาดเนี้ยมันต้องขายแพงกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะโชว์ภาพของหลานสาวที่เดินผ่านตรงบันไดเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่เป็นภาพที่กล้องส่งมาให้ต่ายในโทรศัพท์นะคะ เนี่ยค่ะ ภาพหลานสาวเดินตรงบันไดนะคะ พร้อมกับมีแสงสว่างของสปอตไลท์ส่องมาด้วยนะคะ เนี่ยมันก็จะมีไฟสว่างแล้วก็มองเห็นว่ามีคนเดินผ่านนะคะ เนี่ยภาพที่ส่งมาก็ไม่ใช่แค่ภาพเดียวนะคะ กล้องจะส่งมาให้หลายภาพนะ เราก็จะสามารถเห็นได้นะคะว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต่ายก็จะมาแกะกล่องให้ดูนะคะว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะคะ ในกล่องของตัวกล้อง cctv นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เปิดแล้วนะคะ เปิดมานะคะ ก็จะมี Memory Card ให้ค่ะ ขนาด สามสิบสอง จิกค่ะ แล้วก็จะมีตัว อะแดปเตอร์ค่ะ นี่นะคะ ตัวสีดำๆแบบนี้ แล้วก็ตัวกล้องนะคะ รวมถึงอุปกรณ์การติดตั้งนะคะ ก็ให้มาครบค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับกล้อง cctv ตัวเล็กอันนี้นะคะ ใช้งานได้คุ้มค่าจริงๆค่ะ และก็ยังทนทานด้วยนะคะ จะติดกลางแจ้ง โดนได้ทั้งแดด โดนได้ทั้งฝนนะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ ใครใช้งานไปเจอว่ามีปัญหาติดขัดตรงไหนสามารถส่งเคลมได้เลยนะคะ สบายมากๆเลยค่ะและเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้มาจนจบมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งซื้อกล้อง cctv ตัวนี้ไปติดตั้งใช้งานที่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้โค้ด cctv Berry ศูนย์แปด อันนี้ได้เลยนะคะ จะได้ลดราคาถึง สี่ร้อย บาทนะ จากราคาเต็มที่ทางร้านขายเนี่ยคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเพื่อนๆนะคะ หรือว่าท่านใดสนใจแล้วได้โค้ดนี้ไปนะคะ สามารถแจ้งกับทางร้านได้เลย cctv Berry ศูนย์แปด จะได้ลดทันที สี่ร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็อันนี้เป็นโค้ดเฉพาะผู้ที่ดูคลิปนี้ของต่ายเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดไปซื้อเองที่ร้านนะ ก็จะได้ราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถนำโค้ดนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ไลน์ แอดร้านนะ เดี๋ยวต่ายจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ เป็น แอด วี อาร์ แซด นะคะ ห้าหกหกศูนย์ แอล นะ ตัวสุดท้ายเป็นตัว L เล็กนะคะ ไม่ใช่เลขหนึ่งนะ วี อาร์ แซด ห้าหกหกศูนย์ แอล ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้เลยค่ะ พนักงานใจดีแล้วก็ตอบเร็วด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แต่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ